เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ไอยู หรือว่า อีจีอึน ดาราศิลปินสาวคนดังจากเกาหลีใต้ค่ะ เธอไปเฉิดฉายบนพรมแดง เทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ณ ประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมเปิดตัวหนัง Broker ผลงานที่เธอร่วมแสดงนำกับดารารุ่นพี่ชื่อดังค่ะ ทั้งซงคังโฮ จากหนังพาราไซต์ คังดงวอน จากหนังเพนินซูล่า อีจูยอง จากซีรีส์อีเทวอนคลาส และแบดูนา จากซีรีส์คิงดอมค่ะ ส่วนเรื่องราวดีๆนะคะที่งานนี้ค่ะก็คือหนัง Broker ที่ ไอ ยู ร่วมนำแสดง ก็ได้รับการยืนตบมือยาวนาน สิบสอง นาที ทุบสถิติหนังพาราไซต์กลายเป็นหนังเกาหลีที่ได้รับการยืนปรบมือยาวนานที่สุดในเทศกาลหนังเมืองคานส์และยังเป็นหนึ่งในหนังที่มีลุ้นรางวัลใหญ่ที่เมืองคานส์ในปีนี้ด้วยค่ะ ผลงานเรื่องนี้นะคะกำกับการแสดงค่ะโดยฮิโรคาสุโคเรเอดะชาวญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็เคยพาหนังคว้ารางวัลปาล์มทองคำซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดและรางวัลจูรี่ไพรส์จากเทศกาลหนังเมืองคานส์นี้มาแล้วค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องร่วมแสดงความยินดีนะคะกับ Broker ด้วยที่โอ้โหคนตบมือ
อืม
standing ovation ยาวนานขนาดนั้นเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ